ขณะที่จังหวัดสงขลาจัดโครงการร้อยเรียงสำเนียงเพลงธงชาติให้นักเรียนร่วมประกวดร้องเพลงประสานเสียงปลูกฝังจิตสำนึกรักชาติ
ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน
เพลงธงชาติที่มีเนื้อหาปลูกฝังให้คนไทยมีจิตสำนึกรักประเทศไทยได้รับการถ่ายทอดผ่านการร้องประสานเสียงของเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านบาโหยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจสงขลาร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสงขลาเขตสามจัดขึ้นเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ผ่านการประกวดร้องเพลงประสานเสียงในโครงการร้อยเรียงสำเนียงเพลงธงชาติซึ่งเป็นเพลงที่กำลังได้รับความนิยมร้องกันอย่างแพร่หลายในขณะนี้ โดยเนื้อหาของเพลงชี้ให้เห็นถึงความหมายและความสำคัญของธงไตรรงค์ซึ่งมีความหมายกินใจเพราะสะท้อนความรู้สึกของคนในพื้นที่ภาคใต้ที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ความไม่สงบมานานนับสิบปี
กระรู้ออกมาอ้าว